โอเค ปึ๊บ
สวัสดีครับ ต่อไปนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ นินจา250ครับเดิมๆ
เดิม
ความเร็วสูงสุดนะครับ จะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราได้ขึ้น stand หลังไว้แล้วนะครับ
ขึ้นสแตนหลังนะครับ
ครับ
ด้านหลัง ครับโรยขึ้นเกียร์6ไว้นะครับ เดี๋ยวเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งเร่งหน่อย เดี๋ยวจับถ่ายหน่อย <laughs> นี่ เกียร์6นะครับ
นี่ตวัด top เกียร์นะครับ เกียร์6ครับผมเราจะบิดให้สุดนะครับ ครับความเร็วนะครับได้ครับไม่เกิน180นะครับ
เกิน 180 กิโลเมตรชั่วโมงนะครับ
เป็น 179นะครับ
สเตอร์หลังนะครับล้อหมุน จบนะครับ เราขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับเอารถมาให้ลองถึงบ้านขอบคุณมากครับ